สวัสดีค่ะวันนี้แม่อุ๊ที่ดินมาที่ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะมาดูบ้านสวนวิวภูเขาขนาดหนึ่งไร่พร้อมบ้านสองหลังโฉนดครุฑแดงเพียง สี่ล้านห้าแสนบาทไปดูรายละเอียดกันค่ะ เป็นที่ดินวิวเขาใหญ่นะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครนายกค่ะวันนี้แม่อู้ลงพื้นที่นะคะมางานด่วนยังไม่ได้เข้าไปดูข้างในค่ะเดี๋ยวต้องนัดท่านเจ้าของเปิดบ้านให้นะคะเป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงพื้นที่หนึ่งไร่ค่ะท่านเจ้าของเพิ่งสร้างบ้านยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีเลยนะคะกำลังเร่งเก็บงานค่ะมีบ้านสองหลังนะ พอดี ท่านเจ้าของมีธุระจะต้องเอ่อใช้ด่วนนะคะก็เลยฝากให้แม่อุมารีวิวหาผู้ดูแลใหม่ด่วนๆเลยนะคะ ยกแปลงบ้านสองหลัง หนึ่งไร่ครุฑแดงเพียงสี่ล้านห้าแสนบาทไปดูรายละเอียดกันค่ะ รอบแปลงนะคะก็จะทำรั้วกำแพงที่ ก่ออิฐบล็อกขึ้นแล้วก็ ฉาบเป็นปูนซีเมนต์เรียบค่ะแล้วก็ ทำ เป็นรั้วลวดหนามสามเส้นค่ะ ด้านข้างก็ปลูกต้นไม้นะคะ มีมะม่วงนะคะเป็นแนวเรียวไปเนี่ยค่ะข้างเคียงเดิมก็คือเป็นที่ดินที่ ของ โครงการนะคะขายไปหมดแล้วค่ะแต่เขายังไม่มาสร้างบ้านของเราจะเป็นแปลงที่ห่างจากถนนลาดยาง แปลงสุดท้ายที่อยู่ในโครงการนะคะ ฝั่งนี้ก็คือมีเจ้าของหมดแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้มาสร้างบ้านค่ะ ท่านเจ้าของอยู่กรุงเทพนะคะไม่สะดวกมาดูแลก็เลยฝากให้แม่อู้หาคนดูแลต่อค่ะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่า ปลูกเป็นไทรเกาหลีนะคะ สวยงามค่ะ แล้วก็จะมีเป็นต้นอันนี้ไม่แน่ใจว่าต้นแคนาไหมนะคะ ต้นไม้อยู่รอบตัวบ้านร่มรื่นค่ะ วันนี้มาในเย็นวันที่ สิบห้า นะคะ ก็ มาลงพื้นที่ยังไม่ได้นัดท่านเจ้าของนะคะ ท่านเพิ่งส่งงานมาให้ว่าแม่อุ๊เข้าไปดูที่ดินให้หน่อยนะคะ อ่ะก็จะเป็นบ้านเลขที่เก้าสิบสี่ บ้านไร่อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ตรงนี้จะเป็นประตูรั้วหน้าบ้านค่ะ ระบบไฟส่องสว่างโซลาร์เซลล์นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นที่ดินจากโครงการก็คือติดกับถนนลาดยางนะคะ แบ่งมาของเราเป็นแปลงท้ายโครงการนะคะ แปลงที่สองค่ะ แล้วก็จะมี เสาไฟแบบนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่ะ เพื่อนเขาก็มาซื้อแล้วเขาก็ถมสูงขึ้นนะคะ เตรียมสร้างบ้าน ที่ดินเดิมก็คือเป็น ป่าอ้อยนะคะ ถัดไปก็คือเป็นบ้านของเพื่อนบ้านเลยนะคะ เป็นบรรยากาศบ้านสวนบ้านไร่นะคะ อยู่ที่บ้านทรัพย์เศรษฐี ตำบล หนองสลาย อำเภอปากช่องจังหวัด นครราชสีมาค่ะ เดิมเป็น ที่ที่เขาปลูกสวนอ้อยนะคะ โครงการมาทำแบ่งล็อกนะคะ ให้คนที่ฝันอยากมีบ้านสวนที่เขาใหญ่นะคะ แปลงนี้ขนาดหนึ่งไร่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนบ้านหลังใหญ่นะคะ แล้วก็จะมี บ้านหลังเล็กอยู่ตรงนี้ ต้นไม้บังอยู่ นี่ค่ะ อีกหนึ่งหลังนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ เห็นภูเขาล้อมรอบนะคะสามร้อยหกสิบองศาสวยมากๆเลยนะคะ เจ้าของมีความจำเป็นนะคะ ก็เลยให้แม่อุมารีวิวยกแปลงเพียง สี่ล้านห้าแสนบาทค่ะ ด้านหน้าของแปลงนะคะ หันหน้าทางทิศใต้ค่ะ แล้วก็ ด้านหลังก็คือเป็นทิศเหนือนะ ส่วนหน้าบ้านนะคะ ท่านเจ้าของสร้างออกแบบหันหน้าทางทิศตะวันออกค่ะ ใกล้เคียงก็เป็นเพื่อนบ้านสวนเพื่อนบ้านของหมู่บ้านทรัพย์เศรษฐีนะคะ ซึ่งก็จะทำอาชีพ เลี้ยงโคเนื้อโคนมเลยเนี่ยค่ะ แล้วก็สวนอ้อยนะคะ ส่วนด้านหน้าของเราเนี่ยค่ะ มีเจ้าของหมดแล้วนะคะ ที่เกือบ ห้าไร่นะคะ ด้านหน้าของเรา แต่เขายังไม่ได้มาพัฒนาเข้าอยู่นะคะ ของเราโครงการก็จะขอไฟฟ้ามาให้ แล้วก็เป็นหินคุกมาอยู่ท้ายแปลงเลย สะดวกเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะ สนใจนัดดูรายละเอียดที่ดินแปลงนี้แจ้งแม่อุ๊ล่วงหน้านะคะ เนื่องจากท่านเจ้าของไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ จะได้แจ้งนัดหมายให้ผู้ดูแลมาเปิดบ้านให้ นัดดูที่ดินแจ้งแม่อุ๊ค่ะ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปด ตรงนี้จะเป็นโซนพักผ่อนของบ้านหลังเล็กนะคะ ก็จะมี ชิงช้าให้โยกเล่นแบบนี้ค่ะ ที่ดินของเราหันหน้าทาง ทิศ ใต้นะคะ ลมก็เข้าทั้งแปลงเลยค่ะ มีต้นไม้มีกำแพง ลวดหนามแล้วก็ก่ออิฐขึ้นประมาณหนึ่งเมตรนะคะ ด้านบนนะคะก็เป็นจุดชมวิวค่ะ มองไปภายในสวนของเราก็เห็นรั้วรอบขอบชิดนะคะ มีปลูกต้นไม้ยืนต้นนะคะอะโวคาโด ต้นมะฮอกกานี ต้นพยุงนะคะ มีทุเรียนด้วย มะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ รอบแปลงเลยนะ แล้วก็จะเห็นวิวเขาสวยๆเลยนะคะ ก็มีสวนมะพร้าว สวนอ้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ เป็นชุมชนหมู่บ้านกุตะเคียน เป็นภูเขาล้อมนะคะ จากท้ายโครงการของเราก็คือเป็นหลังสุดท้ายนะคะ หลังที่สองค่ะ แล้วก็หน้าบ้านประมาณ จากหลังบ้านไปหน้าบ้านประมาณสองร้อยเมตร ก็จะเป็นถนน ลาดยางนะคะท่านที่ฝันอยากมีบ้านพักตากอากาศวิวเขาใหญ่นะคะ ขนาดหนึ่งไร่ค่ะ เขาใหญ่ในอนาคตไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะคะ วันนี้มีเจ้าของใจดีนะคะ ฝากขายบ้านพร้อมที่ดินขนาดหนึ่งไร่ครุฑแดงค่ะ ตอนนี้อยู่บนบ้านหลังใหญ่นะคะ ให้ดูวิวล้อมรอบรอบรอบเลยเป็น บ้านขนาด สองห้องนอนนะคะหนึ่งห้องโถงแล้วก็มีระเบียงรอบบ้าน มีจุดชมวิวด้านบนแบบนี้นะคะ ถนนหินคลุกนะคะหกเมตรค่ะ ที่รกร้างอยู่คือมีเจ้าของหมดแล้วนะคะ ขายไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็น ทางที่จะออกไปด้านหน้าค่ะ ติดกับถนนลาดยางนะคะ สนใจเป็นเจ้าของแปลงนี้นะคะ หนึ่งไร่บ้านสองหลังหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย โฉนดครุฑแดงเพียงสี่ล้านห้าแสนบาท พิกัด ตำบล หนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัด นครราชสีมาค่ะ ที่ดินเขาใหญ่ปากช่องค่ะ เป็นบ้านไร่ ขนาดหนึ่งไร่บ้านสองหลังค่ะ ห่างจากจุดนี้ไปเพียง ห้ากิโลเมตรนะคะ ก็ถึงแปลงที่ดินค่ะ จากปากช่องมาแปลงนี้นะคะ ก็ปักหมุดที่โรงเรียนบ้านทรัพย์เศรษฐีค่ะ ใกล้สุดก็คือไมโอโซนนะคะ เข้าไปจากรถที่ไหลออกมาเนี่ยค่ะ ประมาณแค่ ห้ากิโลเมตรก็ถึงแปลงที่ดินค่ะ